มูเลนพูด
อยากคุยกับลูกแกมะ
ใครจะไม่อยาก
พ่อ พ่อ
ชอน ชอนชอนลูกพ่อชอน
ชอนเหรอ ชอนขอฟังหน่อย
พอละ
ไม่ให้เขาพูดอีกหน่อยฉันขอคุยกับเขา
ก็คุยแล้วไง เอาละ ตอนนี้จงฟัง ฟังให้ถนัดถนี ฉันให้โอกาสแกจ่ายค่าไถ่อีกครั้งหนึ่ง ไม่งั้นจะไม่ได้เห็นหน้าลูกแกอีกไม่มีวันได้คุยกับลูกอีก บอกมาเดี๋ยวนี้เลยว่า แกจะเอายังไง
ไม่ แกไม่ทำอะไรหรอกแกไม่โง่ขนาดนั้นหรอกรู้ไหมแกจะรับความทรมานใจเพียงไรจากฉัน
ดูเมียแกสิดูหน้าเขาและคิดดูว่าฉันทำอะไรกับลูกของแก
ที่แกอยู่น่ะมืดใช่ไหมห้องต้องปิดม่านทึบเหมือนห้องใต้ดินหรือว่าถ้ำ จงทำตัวให้คุ้นกับมันซะเพราะแกต้องคลานอยู่ในความมืดอย่างนั้นตลอดไป เพราะฉันจะจ้างมือดีที่สุดในประเทศนี้และจะอุทิศทั้งชีวิตตามล่าแกจนสุดโลกเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเรื่องอะไรโง่ๆสักทีเถอะนะไม่รู้จะขู่กูได้อย่างนั้นเหรอเห็นกูเป็นคนยังไงวะจ่ายเงินให้กูไว้
ลืมเรื่องเงิน2 ล้านซะ พูดเข้าใจหรือไงว่าไอ้เวตอะไรบอกว่าฉันไม่มีวันให้แกเว้ย
มึงนึกว่ามึงจะได้รับความทุกข์แค่นี้อย่างนั้นเหรอฮะแค่นี้มันน้อยไปเว้ยมึงจะต้องทนทุกข์ทรมานกว่านี้อีกแต่หากมึงไม่จ่ายเงินให้กูใน1 ชั่วโมงนี้มึงต้องตาย
ถ้ากูไม่ได้ลูกคืนโดยเราแล้วก็มึงเตรียมฆ่าตัวตายได้เลยไอ้เปรตเพราะถ้ากูตามมึงพบกูจะฆ่ามึงอย่างช้าๆจนมึงคิดว่าไม่น่าเกิดมาเป็นคนเลยแล้วกูจะตัดหัวมึงเสียประจานไว้ด้วยมึงเข้าใจไหม
ไอ้แม่งไงกูจะฆ่าลูกมันซะเดี๋ยวนี้เลย
ขอฉันพูด
งั้นมึงฆ่าตัวเองได้เลยไอ้500อะไรเอาลูกกูคืนมาเว้ย
ฮัลโหล
อยากได้ยังไงเหรอ
มาสิ
อยากได้ใช่ไหม
พ่อ
คุณพระช่วย คุณพระช่วยโอ้พระเจ้าไม่ไม่พระเจ้า
กูจะฆ่ามึงไอ้บุญ
ไอ้คนสัตว์เลว แกฆ่าลูกได้ลงคอไอ้คนสัตว์เลวไอ้ตายสิโอ้โหพระเจ้าพระเจ้า
เคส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 ไม่เอานะห้ามเท่าไรก็ไม่ฟังเห็นไหม
แกฆ่าลูกไม่ใช่พวกเก่าแกนั่นแหละฆ่าลูก
เดี๋ยวเราไม่เอา
แกนั่นแหละ
ไปอีกห้องหนึ่งไปเร็ว
ฉันไม่อยากจะพูดกับลูก
ไม่เอาไม่เอา
ใจเย็นใจเย็น
พระเจ้า
เย็นปะ
นะนั่งลงนั่งลงใจเย็นใจเย็น
จะอยากพูดกับลูกอะจะอยากพูดกับลูก
ใจเย็นก่อนค่ะใจเย็นก่อนนะ ไม่เป็นไรนะคะไม่เป็นไรนะ
เราทำไงกับเด็กนั่นดีอะ
ไม่ใช่เรื่องของกูนี่หว่า
เขาชี้ตัวใครไม่ได้หรอกช่างมันเถอะ
โอ้พระเจ้าพระเจ้า
ใจเย็นนะคะ
พระเจ้า พระเจ้าทรงโปรดเถอะพระเจ้า
โอ้เคสใจเย็นๆก่อนนะ
พระเจ้า